จากคุณแม่วัย 52 ที่เหนื่อยง่าย หมดแรงโดยไม่รู้สาเหตุมันมาจากอะไร วันนี้กลับมามีพลังเหมือนเดิมทำได้ไงเดี๋ยวจูนเล่าให้ฟัง หลับแล้วพร้อมยัง พร้อมฟังหรือยังกระดิกหูหนึ่งทีพร้อมแล้ว ผู้หญิงเนี่ยถ้าช่วงวัยทองจะรู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็หมดแรงโดยที่ไม่รู้สาเหตุว่ามันมาจากอะไร มีลูกค้าจูนคนหนึ่งชื่อพี่อ้อย อายุ 52 คือเขาไปตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็ปกติดี แต่รู้สึกว่าพลังอ่ะมันลดลงแกก็หาข้อมูลแล้วก็ปรึกษาคุณหมอด้วย ก็พบว่าควรต้องปรับเรื่องระบบเผาผลาญแน่นอนละหนึ่งเลยต้องออกกำลังกาย 2 ก็คือต้องปรับเรื่องโภชนาการ แต่เพื่อนวัยเดียวกันของพี่อ้อยเนี่ยเขาก็ทานดีนะ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันพอลองทานกาแฟก็นึกว่าจะมีแรงที่ไหนได้ใจสั่นกว่าเดิม ไม่รู้ว่าไป search อีท่าไหนมาเจอนี่เลยค่ะ Bone Boost แล้วก็ลองเปิดใจกิน bone broth ดู พอลองกินมา 1 เดือนปรากฏว่าแกเลิกกาแฟไปเลยจ้ะ รู้สึกว่ามีแรงเยอะขึ้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งคาเฟอีน ช่วยให้ร่างกายสร้างพลังงานได้เร็ว และไปกระตุ้นการทำงานของไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นศูนย์พลังงานของเซลล์ และยังมี zinc ที่ช่วยปรับฮอร์โมน พี่อ้อยเนี่ยทักเข้ามาบอกว่าตอนแรกเนี่ยลองทำกินเองแล้ว ปรากฏว่าทั้งเสียเวลาแล้วก็ต้นทุนสูงแถมรสชาติคือไม่ได้เลยทานยากมากๆ จูนมั่นใจเลยว่าใครเคยกิน bone broth จะต้องมีกลิ่นติดคาวใช่ไหม แต่ของ Bone Boost ของจูนอะไม่มีแน่นอนค่ะ และของเราเนี่ยเคี่ยว 48 ชั่วโมงทำให้เข้มข้นมากสำหรับใครสนใจนะคะ รีบสั่งมาด่วนเลยค่ะ